เจอมุมในเรื่องเวกเตอร์ใช้สูตรนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ alevel คณิต 1 ปี 67 พี่บอกเลยว่าถ้าใครจะเก็บเรื่องเวกเตอร์แล้วมันไม่ยากออกทุกปีปีละ 2 ข้อ และแนวนี้ออกทุกปี เดี๋ยวมาดูกัน ให้เวกเตอร์ u มาเป็นลบ101 แล้วก็เวกเตอร์ v มาเป็น 11a แล้วก็ w มาเป็น b 11และ ทีเด็ดคือคำนี้ มุมระหว่าง u กับ v เท่ากับ2พายส่วน3เรเดียน ถ้าน้องเจอคำว่ามุมในเรื่องเวกเตอร์ให้เราใช้สูตร dot เพราะในสูตร dot มันจะมีมุมระหว่างเวกเตอร์ทั้ง 2 อัน สูตร dot ว่ากันว่า u dot v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v และคูณ cos เซตาซึ่งไอเซตานี่แหละคือมุมระหว่าง u กับ v ที่เป็น2พายส่วน3เรเดียน ด้านซ้ายเขาเอา u กับ v มา dot กัน ทีนี้เวลาเรา dot กันนะเราก็จะเอาไอ u กับไอ v ใช่ไหมเอา i กับ i คูณกันลบ1กับ1คูณกันได้ลบ1บวก j กับ j 0กับ1คูณกันได้0บวก k กับ k คูณกัน1กับ a คูณกันได้ a เท่ากับขนาดของ u ทีนี้ไอ้นี่คือ u ขนาดของ u ก็ square root สูตรของมันอะ square root เอา i กำลัง2บวก j กำลัง2บวก k กำลัง2 i กำลัง2ก็คือลบ1กำลัง2ไปบวกกับ j กำลัง2ก็คือ0กำลัง2แล้วก็ไปบวก k กำลัง2ก็คือ1กำลัง2แล้วก็ค่อยไปคูณกับขนาดของ v ก็สูตรก็คือ square root เอาไอ้เวกเตอร์ v มา i เอา1กำลัง2เอา i กำลัง2บวก j กำลัง2บวก k กำลัง2มันก็จะเป็น1กำลัง2ไปบวก1กำลัง2ไปบวก a กำลัง2แล้วก็ไปคูณกับ cos เซตาซึ่งไอเซตาก็คือมุมระหว่าง u กับ v เขาบอกว่าเป็น2พายส่วน3เรเดียนถ้าเจอเรเดียนพี่ไม่ชอบพี่จะชอบองศา พี่ก็เลยเปลี่ยนมันเป็นไอ้เจ้าพายนะ180องศาแล้วหารด้วย3แล้วสวยมากเพราะว่า3ไปตัด180เหลือ60 6 2 12มันจะเป็นมุม120องศาแสดงว่ามันจะไปคูณกับคอส120องศานั่นเอง รู้เรื่องเนาะลบ1บวก0บวก a พี่เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนน้องจะได้ลบ1บวก a ตัวนี้นะ มันจะเป็นลบ1บวก a ทีนี้มาดูใต้รูท ตัวนี้ลบ1กำลัง2ได้บวก1ไอ้นี่0กำลัง2ได้0 1กับ0ก็ได้1ใช่ไหมแล้วไอ้นี่1กำลัง2ก็เป็น1 1กับ1เจอกันเป็น2แล้วมันก็จะได้รูท2แล้วก็ค่อยไปคูณกับอีกก้อน1 1กำลัง2ก็1 1กำลัง2ก็1บวกกันได้2มันก็ไปเจอ a กำลัง2น้องจะได้รูท2บวก a กำลัง2 แล้วก็ไปคูณกับ cos 120 แต่จริงๆพี่จะบอกว่าไอ้เจ้ามุม 120 เนี่ย ถ้าย้อนไปทางตรีโกณนะ มันคือมุมใน quadrant ที่ 2 เพราะมุมใน quadrant ที่2อ่ะ มันจะอยู่ระหว่าง 90 กับ 180 และเรามีสูตรมีวิธีการเปลี่ยนเป็นมุมที่คุ้น เวลาน้องจะวัดมุมในทางตรีโกณมันจะเริ่มวัดจากแกน x ขวาสุด แล้วก็อันนี้เป็น quadrant ที่ 2 ประมาณนี้ เนี่ยคือ 120 กวาดมาเลย แล้วไอ้ตำแหน่งที่พี่ไฮไลท์เขาเรียกว่าจุดปลาย และถ้าวัดครึ่งหนึ่งพอดี ก็จะเป็น 180 องศา วิธีแปลงเป็นมุมที่คุ้นคือน้องจะเทียบจุดปลายกับแกน x ใกล้สุด ไอ้แกน x ใกล้สุดมันใกล้ x ฝั่งซ้ายไหมน้องก็เทียบแกน x ใกล้สุดย้อนไปหาจุดปลาย ส่วนต่างของมันก็คือ 60 องศา เพราะ 120 กับ 180 ห่างกัน 60 องศา เพราะฉะนั้น cos 120 สวยมาก มันก็คือ cos 60 องศา แต่สิ่งที่น้องห้ามลืมคือ ในทางตรีโกณมิติ ที่เราท่องกันว่า all sin tan cos หมายความว่าใน quadrant ที่2เฉพาะค่า sin ที่เป็นบวกแสดงว่าค่า cos ต้องติดลบ และไอ้ cos 60มันเป็น1ส่วน2น้องก็จะตอบลบ1ส่วน2นั่นเอง รู้เรื่องเนาะ แสดงว่า cos 120 ตอบลบ1ส่วน2นั่นเอง น้องก็เอามาแทน พี่เลื่อนแล้วนะ มันจะเป็นลบ1ส่วน2แต่พี่อย่างนี้ได้ไหมอะ ไอ้เจ้าลบ1ส่วน2กับ1ส่วนลบ2อะคนเดียวกัน ถูกไหมลบจะอยู่บนอยู่ล่างคนเดียวกัน แล้วทำไมพี่ถึงเล่นลิ้นแบบนี้วะ เพราะว่า คือเดี๋ยวพี่อ่ะ จะต้องย้ายไอ้เจ้าลบ2ไอ้จะต้องย้ายตัวเลขอะขึ้นไปคูณ พี่ขี้เกียจแบบเดี๋ยวย้าย2มาแล้วไปคูณลบ1ฮะมันวุ่นวาย ก็เลยดันลบมาข้างล่าง และเอาลบ2อ่ะ ย้ายขึ้นไปคูณ แต่ว่าเวลาน้องย้ายขึ้นไปคูณอ่ะน้องต้องคูณทั้งคู่ ลบ2คูณกับลบ1น้องจะกลายเป็นบวก2ลบ2ไปคูณกับบวก a น้องจะได้ลบ 2a คือเราต้องย้ายตัวเลขไปคูณเพื่อให้รูทอยู่เดี่ยวๆ มันจะได้แก้ง่ายไง ทันไหม ไอ้ด้านขวาก็เป็นรูท2คูณกับรูท2บวก a กำลัง2วิธีการแก้ square root ก็คือการยกกำลัง2ทั้งสองข้าง ซึ่งด้านซ้ายก็จะเป็น2ลบ 2a ทั้งหมดกำลัง2ด้านขวาก็จะเป็นรูท2ไปคูณกับรูท2บวก a กำลัง2แล้วทั้งหมดก็กำลัง2 ทีนี้ฝั่งซ้ายอ่ะ มันติดลบ จะแจกกำลังสองไม่ได้น้องก็ต้องมองไอ้นี่เป็นหน้าไอ้นี่เป็นหลังมันก็จะได้หน้ากำลังสองไปลบ2คูณหน้าก็คือ2หลังก็คือ 2a แล้วก็ค่อยไปบวกหลังกำลังสองที่เป็น 2a กำลังสอง แล้วไอ้สองคนนี้มันถือว่าคูณกันอยู่ถ้าคูณกันอยู่เลขชี้กำลังเวลาฐานคูณกันฐานหารกันเลขชี้กำลังแจกได้เลยเราก็สามารถแจก2แจก2เข้ามาได้เลยแล้วรูทกับ2อ่ะมันหักล้างกันมันเจ้ากันเราก็จะเหลือแค่2ไปคูณกับ2บวก a กำลังสอง แล้วฝั่งซ้าย2กำลังสองได้4 2คูณ2คูณ a น้องจะได้ลบ 8a และ 2a ทั้งหมดกำลังสองแจกกำลังสองมาทั้งคู่น้องจะได้บวก 4a กำลังสอง และไอ้ด้านขวาก็เอา2แจกเข้าไปมันก็จะได้เป็น4บวก 2a กำลังสอง และน้องก็ต้องเอา 2a กำลังสองย้ายไปหักออกจาก 4a กำลังสองมันจะเหลือ 2a กำลังสอง อ๋อ4กับ4ตัดกัน แล้วเหลือแค่ลบ 8a แล้วก็เท่ากับ0ถ้าแปลงสวยๆหน่อยก็ทำเป็นอย่างต่ำก็ได้หารด้วยเลข2ตลอด ไอ้ตัวเนี้ย2โดนตัดจะเหลือ a กำลังสองไอ้8ตัวเนี้ยโดน2ตัดก็จะเหลือ 4a ทันไหม แล้วเสร็จแล้วถ้ามันเป็นสมการกำลังสองวิธีการแก้ก็คือ แยกตัวประกอบหรือจะดึงตัวร่วมก็ได้เราก็สามารถดึง a ออกมาได้นั่นเอง ไอ้ก้อนแรกเหลือ a เฉยๆเพราะตอนแรกมันเป็น a กำลังสองไอ้ก้อนหลัง a โดนดึงมาต้องเหลือเลข4แล้วน้องก็จับแต่ละก้อนเท่ากับ0ก้อนนี้ ไปเท่ากับ0แล้วก้อนนี้เท่ากับ0แสดงว่า a ของน้องเป็น0อันหนึ่งและอีกอันหนึ่ง a ลบ4เท่ากับ0แสดงว่าไอ้ฝั่งเนี้ย a จะเป็นเลข4เพราะฉะนั้นตอนนี้ a ของน้องสวยๆ2ค่า0กับ4แล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปดูได้ไหมว่าสรุปแล้ว a มันมีกี่ค่าหรือมันใช้ได้ค่าเดียวหรือมันมีเงื่อนไขอะไรไหม A กับ B เป็นจำนวนจริงเอา ก็จำนวนจริงทั้งคู่เลขที่หาค่าได้ทุกตัวคือจำนวนจริงหมด แล้วใช้ค่าไหน พี่ว่าข้อนี้เจ๋งนะ คือนอกจากมันวัดเรื่องเวกเตอร์เรื่องมุมใช่ไหมมันยังวัดเรื่องตรีโกณไอตอนแปลงเป็นมุมที่คุณ <coughs> และทีนี้ ประเด็นสุดท้ายที่มันวัดคือ น้องแม่นเรื่องการแก้สมการรูทไหม เพราะทุกครั้งที่น้องแก้สมการรูทอะ มันจะต้องมีการตรวจคำตอบแล้วกูจะกระซิบทำไมวะเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจคำตอบพูดง่ายๆน้องจะต้องมีการตรวจคำตอบ น้องจะต้องมีการตรวจคำตอบ ย้ำอีกรอบนะน้องจะต้องมีการตรวจคำตอบ ทีนี้เวลาตรวจคำตอบทำไงวะพี่ตอนนี้ผมมี a เท่ากับ0และผมก็มี a เท่ากับ4ตามที่ผมหามาได้ วิธีการตรวจคำตอบที่พี่ใช้บ่อยๆคือพี่จะเอาคำตอบที่ได้ไปเช็คในบรรทัดก่อนกำลังสองบรรทัดนี้คือบรรทัดก่อนกำลังสอง เนี่ยพี่จะเรียกว่าบรรทัดก่อนกำลังสอง เพราะว่าหลังจากนั้นมันยกกำลังสองทันไหมไปเช็คก่อนกำลังสอง ถ้ามันใช้ได้เวลาแทน a เข้าไปสองข้างต้องเท่ากันแต่ถ้าไม่ได้เวลาแทน a เข้าไปแล้วสองข้างต้องไม่เท่ากันพี่เลือกเลข0ก่อนเพราะว่ามันสวย ดูนะ ถ้าแทน a เป็น0 0ไปคูณ2มันก็ได้0 2ลบ0เหลือเลข2และพอแทน a เป็น0 0กำลัง2ก็0มันเหลือรูท2อีกฝั่งหนึ่งก็รูท2รูท2คูณรูท2ได้2อ้าว ใช้ได้เว้ยสวยแสดงว่า4ต้องไม่ได้เดี๋ยวมาลองกันถ้าได้ทั้งคู่ก็ ค่อยว่ากันว่าพี่อาจจะมีตรงไหนคิดเลขผิด ทีนี้ a เป็น4น้องก็แทน a เป็น4 4กับ2เป็น8ใช่ไหมมันจะเป็น2ลบ8คุณน้องจะได้ลบ6และแทน a เป็น4 4กำลัง2เป็น16แล้วก็มาบวก2มันจะเป็นรูท2อะแป๊บนึงนะ คือตัวของมันเองอะมันจะมีรูท2แล้วเมื่อกี้มันจะเป็น16บวก2อะมันจะได้รูท18คือพี่ แล้วไอ้รูท2กับรูท18อะ คือถ้าน้องจะตอบเลยก็ได้ว่ามันไม่เท่าเพราะว่าฝั่งนี้เป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกหรือน้องจะคูณเข้าไปก็ได้ ทีนี้ถ้าน้องคูณเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นรูท36เพราะมีรูทเหมือนกันใต้รูทคูณกันใช่ไหมรูท36ถอดมาได้เลข6มันก็เลยกลายเป็นว่าลบ6กับ6ไม่เท่ากันอยู่แล้ว หรือน้องจะตอบตั้งแต่บรรทัดนี้เลยก็ได้เพราะน้องรู้อยู่แล้วว่าไอเนี่ยต้องบวกไอเนี่ยมันติดลบบวกกับลบไม่ว่าจะเป็นเลขเหมือนกันหรือเลขมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แสดงว่า4ใช้ไม่ได้โอ้เจ๋งนะเจ๋งนะข้อนี้ งั้นพี่ ปั๊บอย่างนี้นะ แสดงว่า A ข้อนี้เป็น0โหโคตรเจ๋ง มันวัดหลายต่อมากอะโคตรดีแล้วยังไงต่อมี B อีกโอ้โห B หาจากไหนวะพี่หาจากคำว่า U ตั้งฉากกับ W โคตรโหดโคตรดีข้อนี้ไม่ใช่โคตรโคตรดีโคตรดี ยังไงวะพี่ U ตั้งฉากกับ W U ตั้งฉากกับ W คือเอาง่ายๆเลยว่าไอ้มุกเนี่ยแม่งออกทุกรอบไอ้คำว่าเวกเตอร์2อันตั้งฉากกันให้น้องจำไปเลยว่าเวกเตอร์2อันตั้งฉากกันมันทั้งคู่ต้อง dot กันได้ศูนย์ มันทั้งคู่เนี่ยไอ U กับ IW เนี่ยมึงจะต้อง dot กันได้ศูนย์ แล้วเวกเตอร์ u ของน้องอ่ะเป็นลบ101ลบ101ไป dot กับเวกเตอร์ w เวกเตอร์ w ของน้องเป็น b 1 1แล้วเวลาน้อง dot กันก็เอา i กับ i คูณกันลบ1กับ b คูณกันโชะลบ b ไปบวกกับ0กับ1คูณกันได้0แล้วไปบวกกัน1กับ1คูณกันได้1ก็คือเวลา dot i คูณกัน j คูณกัน k คูณกันและบวกกัน แล้วน้องก็เอาลบ b ย้ายไปให้เป็นบวก b 0กับ1บวกกันได้1แสดงว่า b ของน้องอ่ะได้1 a เมื่อกี้นี้เป็น0แล้วโจทย์ถามอะไรวะเนี่ย โจทย์ถามหา a บวก 3b ซึ่ง a มันเป็นเลข0แล้ว b อ่ะเป็นเลข1มันก็เลยกลายเป็น0บวก3ข้อนี้ก็เลยตอบ3นั่นเองสำหรับน้องม.5 ขึ้นม.6 ที่อยากจบคณิต alevel ภายใน 2 เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว Line ID มีตัว at sign ด้วยนะ mat_daf ที่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดได้แน่นอน